สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลานะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้เลยเจ้า AMW แปดแปดศูนย์ นะครับก็ขอทำคลิปไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่ารุ่นนี้นะจะเป็นรุ่นที่โด่งดังแล้วก็มีคนใช้เยอะมากแน่นอน เพราะว่าการออกแบบนะครับมันออกแบบได้สวยงาม แล้วก็ราคาเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับแล้วแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ปี ดังนั้นนะครับก็ขอทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆเลยแล้วกัน เอาล่ะก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูถึงคลิปวิธีการตั้งเวลา วันนี้นะครับจะสอนไปทั้งการตั้งเวลา การตั้งเข็ม การเมมเบอร์โทรศัพท์นะครับว่าเมมอย่างไรและใช้งานอย่างไรนะครับ ก็จะสอนให้หมดเลย เอาล่ะก่อนอื่นเลยมาดูเรื่องแรกการใช้งานปุ่มกันก่อนนะครับอ้อโทษครับต้องดูในส่วนของการอ่านค่าต่างๆของนาฬิกาให้เป็นก่อนอ่าอันนี้สำคัญมากแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องปุ่มกัน เอาละมาดูกัน ขอซูมให้กับเพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับ สังเกตด้านล่างจะเป็นการแสดงเวลาอยู่นะครับ คือในส่วนของ ยี่สิบนาฬิกาจุดสองจุดสี่สิบเก้านาที ด้านบนนะครับจะเป็นการแสดงในส่วนของวินาที เอาใหม่นะ นี่คือในส่วนของการแสดงนาที เอาโทษทีชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มซ้ายบนหนึ่งครั้งครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของวันในสัปดาห์ครับ ที เอช ยู ก็คือวันพฤหัสนั่นเองนะครับ หนึ่งคือเดือน ขีด ยี่สิบ ก็คือวันที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ สรุปคือวันในสัปดาห์ เดือน และวันที่ อ่ะ อันนี้คือการอ่านนะ จากนั้นกดปุ่มซ้ายบนอีกหนึ่งครั้งครับ นะครับ นี่คือการเปลี่ยนหน้าจอในการแสดงวันที่กับแสดงในส่วนของเวลา อีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญครับ ปุ่มขวาล่าง ตรงนี้ขวาล่าง ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง เพื่อนๆดูนะ เกิดอะไรขึ้นบนหน้าจอ การแสดงเวลาก็จะเปลี่ยนไปครับ มันจะเป็น พี แปด P คือ พี เอ็ม แปด คือ เอ่อ ยี่สิบ นาฬิกานั่นแหละ แต่จะดูเป็นตัวเลขเลขเดียวนั่นเองนะครับ นี่คือการแสดงเวลาเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ การดูเวลาเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมง ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการแสดงเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราสามารถเลือกได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ด้วยการกดปุ่มขวาล่างตรงนี้นะครับ และอย่างที่บอกครับ ถ้ามี P ด้านหน้าคือเวลาหลังเที่ยง อ่า นะครับ โอเค สรุปนะ เมื่อไหร่ที่เราดูเวลาแล้วมี P ด้านหน้าคือเวลาหลังเที่ยง แต่ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ นาฬิกาทันทีนะครับ โอเค คราวนี้มาดูปุ่มอื่นกันต่อ ปุ่มซ้ายล่าง ปุ่มซ้ายล่างนะครับ ถ้าเรากดไปจะเจออะไรบ้าง ที แอล คือ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ดับเบิลยู ที คือ World Time ตรงนี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะ เวลาดูเวลาจริงๆอ่ะ ไม่ควรดูเวลาหน้านี้ เพราะหน้านี้เป็นการดูเวลาในต่างประเทศ ถ้าเราดูเวลาในหน้านี้เนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆของนาฬิกาได้ ดังนั้นเราจะต้องกลับไปหน้าแรกทุกครั้ง และเพื่อนๆฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงสุดท้ายนะครับ มันจะมีเสียงดังติ๊ดสูงๆ นั่นคือการเข้าหน้าแรก เดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ อันนี้คือการตั้งปลุก อันนี้คือ ที เอ็ม อาร์ นะครับ การนับเวลาถอยหลัง เอส ที ดับเบิลยู คือการจับเวลา แล้วเพื่อนๆฟังเสียงนะ อันนี้ เอส เอส คือเอ่อการตั้งเข็มนะครับ อ่ะเห็นไหม เสียงสุดท้ายจะเสียงดังติ๊ดสูงๆ ฟังใหม่นะ ฟังใหม่นะ เห็นไหม เสียงสุดท้ายเนี่ยจะมีเสียงดังติ๊ดสูงๆ นั่นคือเราได้อยู่หน้าแรกของนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สำคัญมากเพื่อเพื่อการตั้งเวลาที่ถูกต้อง ต่อมาปุ่มขวาบนตรงนี้ ขวาบนจะมีหน้าที่ในการเปิดไฟ เห็นไหมครับ เปิดไฟละ นี่ ไฟรุ่นนี้จะเป็นไฟที่เอ่อต้องบอกว่าไม่ได้สว่างจนเกินไป เพราะว่ามันต้องการที่จะประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถใช้พลังงานแบตเตอรี่เนี่ยได้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะนะครับ ดังนั้นไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟที่ไม่ค่อยสว่างมาก แต่ก็สามารถที่จะเห็นเข็มกับในส่วนของเข็มกับหน้าปัดเนี่ยได้อย่างชัดเจน ยกเว้นด้านล่าง ด้านล่างจะเห็นไม่ชัด แต่เข็มเนี่ยเห็นได้ชัดเจนแน่นอน เพราะว่าเข็มเองนะครับก็จะมีพรายน้ำด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เราพูดถึงในส่วนของการอ่านหน้าจอไปแล้ว พูดถึงในส่วนของในส่วนของปุ่มไปแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงในส่วนของการตั้งเวลากันว่าตั้งเวลาอย่างไร เอาละมาดูกัน สำหรับวิธีการตั้งเวลาเหมือนเดิมครับ ถ้าเราจะต้องตั้งเวลา เราจะต้องอยู่หน้าแรกของนาฬิกาทุกครั้งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม กดได้มีเสียงดังติ๊ดสูงๆ อ่ะพอติ๊ดสูงๆเสร็จแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายบนนะครับ ค้างไว้ราวๆประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีเพื่อเข้าสู่การตั้งเวลา หนึ่ง สอง นะครับ พอดังพอสองวิแล้วเนี่ยสังเกตว่าตัวเลขของวินาทีก็จะกระพริบ เห็นไหมครับ ตัวเลขของวินาทีก็จะกระพริบ ในส่วนของวินาทีเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้แก้นะ ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป ซ้ายล่างหรือหมวดนะครับ จะมีหน้าที่ในการเลื่อน มันก็จะเลื่อนไปในส่วนที่เขียนว่า off และตรงนี้จะเขียนว่า ดี เอส ที เอาละขอซูมให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ เพื่อนๆเห็นชัดไหม นี่ครับ มันจะเขียนคำว่า ดี เอส ที ดี เอส ที คือ Day Saving Time ใช้ในเมืองใช้ในเมืองนอกอย่างเดียวเท่านั้น เมืองไทยไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าผมกดปุ่มขวาล่างเพื่อนๆดูนะ ขวาล่างเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเปิดและปิด ให้เพื่อนๆดูที่ตัวเลขของชั่วโมงให้ดีนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น พอกดเป็น on ตัวเลขนะครับจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงทันที พอกดเป็น off ตัวเลขจะลดลง หนึ่ง ชั่วโมงทันที เห็นไหม นี่ อย่างที่บอกครับว่าประเทศไทยไม่ใช้ ดังนั้น ถ้าไม่ใช้ก็ต้องปิดไว้ ปิดก็คือ off ให้เป็น off ไว้นะครับสำหรับประเทศไทย หลังจากที่เราตั้ง ดี เอส ที เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่มกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนเข้าไปสู่ในส่วนของการแก้ไขชั่วโมงนะครับ ผมขอแก้ไขเวลานี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกากับสามสิบนาทีแล้วกันนะครับ ก็กดปุ่มขวาล่างไปเลย ขวาล่างมีหน้าที่ในการบวก ขวาบนมีหน้าที่ในการลบตัวเลข กดให้ดูนะ ขวาบนลบตัวเลขนะฮะ ขวาบนลบตัวเลขนะอ่ะเห็นไหม ตัวเลขมันลดลงละนะครับ ลดหรือลบก็ได้นะ มันจะลดละ ขวาล่างมีหน้าที่ในการเพิ่มหรือบวกตัวเลข เห็นไหมครับก็จะกลายเป็น ยี่สิบ ทันทีเลยนะครับ เวลาที่ผมต้องการคือ ยี่สิบสองนาฬิกา ก็กดปุ่มขวาล่าง หนึ่ง สอง กดไป สอง ครั้ง ยี่สิบสองนาฬิกา ถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อเราตั้งเวลาของเราถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนเข้าไปสู่ในส่วนของนาที ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แต่ตัวเลขแสดงเป็น ห้าสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ตรงไหนใกล้ใกล้ใกล้กว่ากัน ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างเนี่ย มันจะดูนานกว่า ให้เรากดปุ่มขวาบนนะครับ เดี๋ยวขอกดปุ่มขวาบนนิดนึง กดค้างไว้เลยนะครับ เลขมันจะวิ่งไปเองเลยเร็วๆเลยนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆปล่อย พอใกล้ๆถึงก็ค่อยๆปล่อยนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แบบนี้แบบนี้ โอเค ก็เรากดขวาบนเนี่ยเพื่อลบตัวเลขนะ ขวาล่างเพื่อเพิ่มตัวเลขนะครับ โอเค เราได้ตั้งเวลาตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นครับให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อน ผมขอตั้งนาฬิกาแป๊บนึงนะ โอเค เห็นชัดแล้ว เห็นเห็นชัดหรือยัง โอเค ตอนนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยที่เขียนว่าหนึ่งขีดยี่สิบเนี่ยหนึ่งคือเดือนนะครับ ตรงนี้สมมุติแล้วกันว่าวันนี้เป็นเดือนเดือนสามแล้วกัน เดือนมีนาคม ก็กดปุ่มขวาล่างเพื่อเลื่อน ไปที่เลขสามเดือนมีนาคม จากนั้นครับให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อน มันจะเข้าไปสู่ในส่วนของการแก้วันที่ครับ สมมุติแล้วกันวันนี้เป็นวันที่สิบหกนะครับ วันหวยออก ก็กดปุ่มขวาบนเพื่อลบตัวเลข เห็นไหม ก็เป็นการขวาบนลบนะ ขวาล่างบวกนะครับ ก็เป็นสามวันเอ่อเดือนสามวันที่สิบหกนะครับ ตอนนี้เราได้ตั้งวันเอ่อเดือนแล้วก็วันที่ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะกลับมาเข้ามาสู่ในส่วนของวินาทีเหมือนเดิม สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เพื่อนๆดูดีๆนะ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ การตั้งเวลากับวันที่เนี่ย มันจะไม่มีการตั้งวันในสัปดาห์เลยแม้แต่นิดเดียว ย้ำนะ การตั้งเวลาวันที่เนี่ย จะไม่มีการตั้งวันในสัปดาห์ วันในสัปดาห์คืออะไร วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส วันศุกร์นะครับ เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมกดหมายให้ดูนะ กดปุ่มซ้ายล่าง เพื่อนๆดูนะครับ มันจะไม่มีการตั้งวันในสัปดาห์แม้แต่นิดเดียวเลย เห็นไหม มันจะมีแค่นี้ มันจะมีแค่นี้เลยนะครับ ตรงนี้เพื่อเป็นการตอบคำถามของใครหลายๆคนนะครับ หลายๆคนมาดูคลิปเสร็จ ก็จะมาคุยกับผมแล้วว่า พี่ผมทำตามคลิปพี่แล้วนะ แต่วันวันในสัปดาห์ไม่ตรง ตั้งยังไง อ่ะ ชอบมีคนถามแบบเนี้ย คือวิธีการตั้งวันในสัปดาห์เนี่ย ตั้งง่ายมากครับ ถ้าเราตั้งในส่วนของ ปีถูกต้อง เดือนถูกต้อง วันถูกต้อง วันในสัปดาห์ก็จะถูกต้องเอง และที่ทุกคนพลาดกันบ่อยๆนะ คือปี อันนี้บอกเลยคนพลาดกันเยอะมาก ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นจะต้องไปเช็คที่ปีให้ดีว่าปีที่คุณตั้งอ่ะถูกต้องหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ฝากไว้นะครับ กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ อ๋อ ตอนนี้ผมตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้ผมกด เอ่อ ผมต้องกดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ เพื่อจบการตั้งค่านะครับ หรือเพื่อออกการออกจากการตั้งค่า ซ้ายบนเพื่อออก เห็นไหม มันก็จะออกสู่การตั้งค่าแล้ว แล้วเราก็ปุ่ม เราก็กดปุ่มซ้ายบนหนึ่งครั้ง เพื่อเข้าสู่การดูเวลาในปัจจุบันนะครับ อย่างที่บอกครับว่าปุ่มขวาล่างเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนการดูเวลาจาก สิบสอง ชั่วโมงเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น สิบสอง ชั่วโมงอ่ะเห็นไหมนี่เห็นไหมครับทำให้ดูแล้วนะ คราวนี้ปัญหาต่อมาคือ เวลาคือ ยี่สิบสอง นาฬิกา นาทีคือ สามสิบสอง แต่เข็มไม่ตรงกับเลขดิจิตอลแก้อย่างไร เอาละมาดูกันนะครับ กดปุ่มโหมดครับ ไปที่ H ขีด S นะครับ H ขีด S นะครับ ไปดูนี่ H ขีด S รุ่นนี้มันจะต้องตั้งเข็มด้านนอกนะครับ เหมือนที่คลิปในรีวิวเลยคือต้องตั้งเข็มด้านนอกนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนรุ่นอื่นที่กดค้างไว้แล้วก็เข้าสู่การตั้งเข็ม เอาละมาดูวิธีการตั้งเข็มกันว่าตั้งอย่างไรนะครับ ให้เรากดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที เพื่อเข้าสู่การตั้งเข็ม หนึ่ง สอง นะครับ สองวิแล้วนะ จากนั้นให้กดปุ่มขวาล่างนะครับ เพื่อเลื่อนเข็มกดเลย เข็มมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับ เห็นไหม แต่ถ้าเราปล่อยเนี่ยมันก็จะหยุด ดังนั้นเราจะต้องกดค้างไว้ พอถึงใกล้ๆเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีแล้วค่อยดึงนิ้วออกอย่างระมัดระวัง ไม่งั้นมันจะเลยครับ เราจะต้องกดใหม่ รุ่นนี้นะจะไม่มีการกดย้อนหลังนะ ไม่มีการกดย้อนหลังนะครับ ดังนั้นจะต้องมีสมาธิดีๆ ขอย้ำว่ามีสมาธิดีๆ พอใกล้ๆถึงครับ ปล่อยนิ้ว แล้วก็ค่อยกดไปทีละนิดครับ เป็น ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที อ่า เป็นไง ตรงยัง ตรงยัง โอเค ตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่พลาดแล้วนะ ถ้าพลาดนี่คือต้องกดยาวๆใหม่เลยนะครับ อีก สิบสอง ชั่วโมงเลย ตรงนี้ต้องมีสมาธิให้ดีนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตั้งเข็มเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก อ่า ตอนนี้เราได้ตั้งในส่วนของเข็มสั้น เข็มยาว แล้วก็ในส่วนของเวลาดิจิตอลเนี่ย ตรงกันทุกอย่างแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว เป็นไง วิธีการตั้งเวลาน่ะไม่ยากเลยใช่ไหม คราวนี้เรามาดูลูกเล่นของเขาดีกว่า เพราะว่า เอ เอ็ม ดับเบิลยู สอง เอ่อ แปดแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของคือของเขาคือการ TeleMemo คือการเมมเบอร์โทรศัพท์ มาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ เอาละมาดูกัน กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง เอาโทษทีเอาใหม่อีกหนึ่งครั้งพอดีมันเข้าสู่หน้าแรกไปแล้ว อ่ะ ตรงนี้คำว่า ที อี แอล หรือโทรนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาเข็มออกก่อนดีกว่า ขออนุญาตเลื่อนเข็มก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นภาพไม่ชัดไง เดี๋ยวผมค่อยไปปรับเวลาใหม่ก็ได้ กดค้างไว้ หนึ่งสอง วินาที หนึ่ง สอง เข้าสู่การเลื่อนเข็ม ก็เลื่อนไปก่อน ไม่เป็นไร อ่า นะครับ จะได้เห็นหน้าจอได้อย่างชัดๆนะครับ โอเค คราวนี้เราจะไปดูในส่วนการตั้งเบอร์โทรศัพท์ กดหนึ่งครั้ง อ่ะ ที อี แอล นะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ ได้มากถึง สามสิบ รายชื่อ ตัวอักษรด้านบนนี้นะครับ เราสามารถ เอ่อ เปลี่ยนตัวอักษรหรือตั้งค่าตัวอักษรเนี่ยได้มากถึง แปด ตัวอักษร ตัวในส่วนของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ย เราสามารถเมมได้มากถึง สิบหก ตัวเลขเลยทีเดียวนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ กดปุ่ม อันนี้พอดีผมเล่น ผมลองกดเล่นแล้วนะ กดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาที หนึ่ง สอง นะครับ มันก็จะเข้าสู่การ เขียนชื่อหรือ member นั่นเองนะครับ ปุ่มขวาบนมีหน้าที่ในการลบตัวอักษรหมายถึงลดลดลดตัวอักษรไปข้างหน้าเห็นไหมถ้าก่อน J ก็จะเป็น I เห็นไหมก็จะเป็น I เห็นไหมครับหลัง I ก็จะเป็น J นี่ครับมันจะเลื่อนไปหน้าแล้วก็ถอยหลังแบบนี้เลยนะครับสมมุติละกันผมจะตั้งชื่อเอ่อ ชื่อ B แล้วกัน B B B W E B แปลว่าผึ้งนะครับก็กดปุ่มขวาบนไปที่ตัว B แบบนี้นะครับเห็นไหมผมได้ตั้งตามที่ผมต้องการแล้วนะพยัญชนะตัวนี้นะ จากนั้นให้กดปุ่มนะครับ ซ้ายล่าง เอาโทษทีเออปุ่มซ้ายล่างถูกแล้วปุ่มซ้ายล่างนะครับเพื่อเลื่อน cursor หรือเลื่อนตัวไปนะครับ นี่ นะครับมันก็จะเลื่อนไปที่ N นะครับให้เรากดไปที่ตัว E นะครับก็กดลบไปเรื่อยๆเลยไปที่ตัว E B ที่แปลว่าผึ้งนะครับอ่ะ E แล้วนะครับจากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งปุ่มซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นหน้าที่เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติแล้วกันว่าผมมีเพื่อนชื่อ B B W E B อ่ะ A ละเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มองผิด โอเค ผมได้ตั้งชื่อ B เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะดู cursor ดีๆนะ ดูในส่วนตัวกระพริบตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีขนาดใหญ่ใช่ไหมเพื่อนๆสังเกตดีๆนะถ้ากดไปเรื่อยๆ กดไปจนสุดเนี่ยมันจะเด้งกลับไปข้างหน้าทางซ้ายมืออ่าเห็นไหมมันจะเด้งกลับไปทางหน้าทางซ้ายมือและตัวอักษรเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับนี่เป็นการเมมในส่วนของตัวเลขนั่นเองนะครับก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมแล้วกันอ่ะศูนย์ถูกแล้วตอนนี้ศูนย์ถูกแล้วนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างไปเลื่อนแปดก็ถูกแล้ว ห้าก็ถูกแล้วนะครับ กดซ้ายล่างอีกครั้งเลื่อนอ่ะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า สามอ่ะหนึ่ง เอาตัวทีตัวทีกดปุ่มขวาล่าง ก็เป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งแล้วนะครับ กดซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป เก้าก็กดไปที่เก้า เก้าแล้วนะครับกดซ้ายล่างเพื่อเลื่อน เห็นไหมมันมันทำง่ายมากเลยอะ โอเค ขอเมมไว้แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะครับเอาเป็นนี่แหละวิธีการเมมเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ชื่อนะครับไม่ยากเลยสมมติว่าผมเมมเรียบร้อยแล้วนะผมจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วนะก็กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก นี่ครับ มันก็จะมาแสดงว่าชื่อ B ถ้าเรากดปุ่มซ้ายบนอีกหนึ่งครั้ง เบอร์โทรอะไรเห็นไหมแล้วก็เบอร์โทรที่หนึ่งเห็นไหมมันจะขึ้นมาหนึ่งด้านล่างถ้าเรากดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง มันยังไม่มีการเมมไงปกติมันจะขึ้นสอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคก็ทำให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับเผื่อว่าใครอยากจะลองไปเล่นเองนะบอกเลยว่าไม่ยากรุ่นนี้เล่นไม่ยากนะครับเพียงแต่หลายๆคนยังไม่ชำนาญแล้วก็ยังไม่เคยเล่นเท่านั้นเองก็เลยดูยากนะฮะก็ทำช้าๆทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับมากๆนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบถ้าใครมีคำถามก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ